The Truth เจาะลึกจริง
ขนมเปี๊ยะอบควันเทียนสดใหม่จากเตา หอมกลิ่นควันเทียน มีเนื้อสัมผัสนุ่มเนียน ได้รสชาติสัมผัสมันเค็มของไข่แดงเน้นๆ 1 กล่องมี 10 ลูก ราคาเพียง 110 บาท
มาเจาะประเด็นค่ะ ติ่งพรรคส้มจับพิรุธหลังลือสะพัดก้าวไกลแตกขั้วตั้งข้อสงสัยพิธาเปลี่ยนไปไม่อยากเป็นหุ่นเชิดให้ใครบางคนจากที่ทางด้านของดร.สุพนัสอภิญญาหรือว่าดร.นิวค่ะได้ออกมาโพสต์ข้อความใน Facebook เคลื่อนไหวเรื่องตั๋วส้มโดยระบุว่าตั๋วส้มเท่ากับตั๋วเส้นสายข้ามหัวคนทำงานคนไม่เท่ากันให้มันจบที่รุ่นเราธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจรู้สึกคุ้นๆกับตั๋วส้มบ้างไหมไปแจกใครไว้ช่วงที่ไปปงผางมาหรือเปล่าคนสนิทของประธานคณะก้าวหน้ากลายมาเป็นตัวแทนผู้ลงสมัครเลือกตั้งซ่อมสสจากพรรคก้าวไกลได้อย่างไรพรรคก้าวไกลเป็นของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจใช่หรือไม่นายธนาธรเคยเห็นอกเห็นใจคนทำงานที่เขาลงพื้นที่อยู่แล้วบ้างหรือเปล่าแบบนี้พอจะเรียกว่าเผด็จการชนชั้นศักดินาส้มเน่าได้ไหม จนต่อมาก็มีคอมเมนต์ในโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเส้นสายในพรรคก้าวไกลระบุว่าใครคือผู้มีอิทธิพลในพรรคใครคือเจ้าของเงินใครคือคนสั่งแล้วคนอื่นห้ามขัดชัดแจ้งส้มแจ๋มานานแล้วพร้อมตั้งข้อสังเกตด้วยว่าก็รู้กันอยู่แล้วว่าใครคือผู้มีอิทธิพลครอบงำพรรคนี้ทั้งนี้เมื่อย้อนไปดูการตั้งข้อสังเกตของกองเชียร์พรรคก้าวไกลในช่วงที่ผ่านมาเพียงไม่กี่สัปดาห์เริ่มเสียงแตกวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นที่นายพิธาหนีโหวตรวมๆแล้วมีมากถึง4ครั้งว่านอกจากจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วยังเป็นการหักล้างพวกเดียวกันเองหรือไม่จนถึงขั้นที่ว่าพวกกลุ่มม็อบ3นิ้วเตรียมจะแบนนายพิธาประกาศลั่นว่าเลือกตั้งครั้งต่อไปอาจจะไม่มีหัวหน้าพรรคที่ชื่อพิธาอีกแล้วนอกจากนี้ค่ะท่ามกลางข่าวลือว่าก้าวไกลกำลังแตกแยกมีรอยร้าวลึกๆในพรรคท่าทีของนายพิธาก็เปลี่ยนไปเช่นกันดูมีบทบาทน้อยลงจนกองเชียร์ก้าวไกลรายหนึ่งตั้งข้อสังเกตว่าพิธาอาจจะเบื่อที่มีใครบางคนคอยกดปุ่มสั่งให้ทำงานแล้วก็เป็นไปได้เรียกว่าเป็นอาการถอดใจก็ว่าได้อย่างไรก็ตามก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าภายหลังจากที่พรรคก้าวไกลดึงตัวผู้สมัครสสคนใหม่เข้ามาร่วมงานด้วยนั้นจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้รอยร้าวยิ่งชัดเจนยิ่งขึ้นด้วยหรือไม่ค่ะ
ปลาหมึกสามรสจากกลุ่มแม่บ้านชาวประมงจังหวัดสมุทรสาคร ปลาหมึกตัวโตเคลือบด้วยน้ำจิ้มสูตรพิเศษครบรสเผ็ดกำลังดี ขนาด 150 กรัม ราคา 139 บาท